หอมมากเลยครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามรับชมผมทุกท่านครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ jakkrit คนหลงป่านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาตั้งแคมป์นะครับ แล้วก็ทำอาหารกินนะครับ ก็คือเมนูง่ายๆนะครับคือการเมนูย่างปลานะครับวันนี้ผมจะนำปลามาย่างกินในป่านะครับซึ่ง ประเด็นที่ผมมาในวันนี้นะครับก็คือผมอยากจะพาเพื่อนๆมาผ่อนคลายเพื่อหนี โควิดนะครับปัจจุบันนะครับในบ้านเราตอนนี้นะครับ เหตุการณ์ตอนนี้ก็คือโควิดนะครับบอกตรงๆว่าหนักมากนะครับสำหรับบ้านเรานะครับแต่ยังไง ยาที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนๆทุกคนนะครับดูแลตัวเองนะครับคือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตั้งแคมป์กันเลยครับโดยผมจะกางเต็นท์ ซึ่งเป็นผ้าไฟชีตนะครับผมจะกางผ้าไฟชีตแล้วก็ผมจะผูกเปนะครับแล้วก็ผมจะย่างปลานะครับทำง่ายๆเลยครับโอเคครับไปกันเลยครับทุกคนครับไม่ต้องรอช้าครับ ครับเพื่อนๆครับโดยผมจะเลือกทำเลนะครับตรงนี้นะครับผมจะ ใช้เปนะครับแล้วข้างหลังของผมนะครับ มันจะเป็นแหล่งน้ำเล็กๆครับพอให้เราได้ล้างมือหรือว่าทำความสะอาดมือของเราได้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกัน ตั้งแคมป์กันเลยครับโอเคครับ โอเคนะครับทุกคนครับแคมป์กลางป่าของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกนะครับว่าต้องรอดูอีกว่าฝนถ้าเกิดฝนตกเราต้อง ทำให้มันตึงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาก่อไฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ปลาย่างกันครับโอเคครับไปกันเลยครับ นี่ครับทุกคนปลาผมเตรียมมานะ เดี๋ยวผมขอตัวไป ล้างปลาก่อนนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ไฟผมก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาย่างปลากันเลยครับ ปลาผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับ ปลานิลนะครับหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับมาย่างกันเลยครับ ครับทุกคนครับในระหว่างที่เรารอปลาของผมสุกนะครับผมก็จะมาเล่า เรื่องราวหลอนๆให้ทุกคนได้ฟังนะครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ตรงหรือว่าประสบการณ์อ้อมผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ผมจะอธิบายพยายามอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับคือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยไปตัดต้นไม้กับพ่อผมนะครับซึ่งผมจะเอามาทำเสาบ้านนะครับ แต่ต้นไม้ต้นนั้นน่ะผมสังเกตดูแล้วว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นที่ตรงมากนะครับสวยมากนะครับ ดูเหมือนกับไม่มีแมงหรืออะไรไป เกาะไปกินมาเลยนะครับ พอผมตัดมาแล้วนะครับกับพ่อแต่ผมยังไม่ได้เอากลับไปบ้านนะครับคือผมตัดทิ้งไว้ในป่า ตอนผมยังเล็กนะครับตอน อายุน่าจะประมาณสิบหก สิบเจ็ดนะครับ แล้ว พ่อผมก็พูดขึ้นมาคำนึงว่าเฮ้ย ลืมว่ะ ผมก็ถามพ่อผมว่า พ่อลืมอะไรครับ พ่อบอกว่าพ่อลืมเชิญ นางไม้จากต้นนี้ไปอยู่อีกต้นหนึ่งแต่เราตัดไปแล้ว ผมก็ถามพ่อผมว่า มันจะเป็นมาเป็นอะไรไหมครับพ่อ พ่อผมก็บอกว่าพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งพ่อผมพูดแบบนี้นะครับ ตกตอนกลางคืนนะครับผมกลับบ้านไปแล้วผมอาบน้ำนอน ในช่วงเวลาที่ผมนอนนะครับ ในความฝันของผมอะ มันเหมือนกับผม เข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ไปเจอหมู่บ้านหนึ่งแล้วมันมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคน ซึ่งสวยมากนะครับถูกใจผมมาก ผมแล้วผมรู้สึกเหมือนกับผมชอบมากนะครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับผมว่า ตอนนี้หมู่บ้านเขาเป็นบ้านร้างแล้ว แต่เขามีแฟนอยู่แล้วนะครับหนึ่งคน แต่เขาบอกว่าบอกให้ผมว่าถ้าเกิดว่าผมชอบเขาจริงๆอ่ะ ให้ผมพาพ่อกับแม่มาขอ แล้วเขาก็เขียนจดหมาย ใส่กระเป๋าเสื้อให้ผมนะครับ ในฝันนะครับ ในความฝันของผมผมก็ล้วงจดหมายออกมาอ่าน แต่ผมเป็นคนรุ่นใหม่ครับ เป็นคนยุคใหม่ ซึ่งผมไม่เข้าใจภาษาล้านนาหรือว่าตัวหนังสือ คือภาษาเหนือเขาก็เรียกว่า ตัวหนังสือเมืองนะครับคำตัวหนังสือล้านนานั่นแหละครับ ทุกคนลองไปหาดูนะครับ ผมก็สงสัย เอ๊ะทำไม ทำไมว่าเขาถึงเขียนจดหมายให้ผมแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เอะใจผม นี่คือความฝันนะครับ ผมก็เดิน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 มา พอดีผมว่าผมสังเกตดู บนเนิน ข้างทางครับ มันจะมีกระท่อมเล็กๆอยู่ หนึ่งหลังครับ แล้วผมสังเกตดู เหมือนกับมีพระรูปหนึ่งครับ อยู่ในกระท่อม แล้วบอกให้ผมชี้ทางให้ผม ไปรีบๆไปทางนู้นนะครับ รีบๆไปเลยครับ เดินไปทางนู้นเร็วๆมีคนรอผม มีคนรออยู่บ้าน สองคน ซึ่งผมก็สงสัยนะครับ ในฝัน มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้แต่ มันก็เกิดขึ้นกับความฝันของผมนะครับ ผมก็รีบเดินกลับมา แล้วผมสะดุ้งตื่นปุ๊บ ผมก็ ตื่นมาเจอพ่อกับแม่ผมนะครับ แม่ผมถามคำนึงครับ ทำไมเรียกไม่ตื่นสักที เรียกเป็นสิบสิบรอบทำไมถึงไม่ตื่น ผมก็ยังสงสัยว่า โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับ แล้วผมก็เล่าความฝันนี้ให้พ่อผมฟัง พ่อผมก็เลยบอกว่า น่าจะมาจาก ตอนที่เราไปตัดต้นเสาเพื่อจะมาทำบ้านนั่นแหละ น่าจะมาจากต้นนั้นแหละครับ น่าจะเป็นชนวนเหตุให้ผมฝันแบบนี้นะครับ ยังโชคดีนะครับ เป็นโชคดีของผมนะครับ ที่ผมยังเดินกลับมา บ้านนะครับ ในฝันนะครับ ถ้าเหตุการณ์ตอนนั้นผมไม่กลับมาบ้านและผมไม่ลังเล ผมตัดสินใจอยู่ ที่นู่นไปเลย ตอนนี้อาจจะไม่มีผมจนถึงทุกวันนี้นะครับ ครับ มันเป็นเรื่องที่ เราพิสูจน์ไม่ได้นะครับ แต่มันก็ เกิดจากตัวผมเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมานะครับ เรื่องความฝันครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูปลากันดีกว่าครับ ว่ามันสุกหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูครับ ครับทุกคนครับ ตอนนี้ปลาก็น่าจะสุกแล้วนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ตัวใหญ่มากครับ อือหือหอมมากเลยครับ เดี๋ยว นี่นะครับ น่าจะสุกแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมรับประทานปลากันเลยครับ ปลาหอมๆนะครับ ในป่านะครับ ได้บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัว หาใบไม้แป๊บนะครับ นี่นะครับ ปลา ที่ผมได้ทำการ ย่างไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องให้เจ้าป่าเจ้าเขาเขาทานก่อนนะครับ จะติดอยู่เลย จะได้มาก็ยิงใช่ไหม โอเคครับทุกคนครับเรามาทานปลากันเลยครับ โอ้ คงจะอร่อยนะครับ อือหือ อร่อยมากครับทุกคน ครับทุกคนครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับยังไงผมขอตัวกินปลาผมผมกันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ โอเคครับทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ